สวัสดีครับ เฮ็ดด้ามบักจกมานี่ครับ ด้ามบักจก นี่ครับ บักหัวไว้ ครับ นี่ครับ ห้อยมีด เอามีด ถากก่อนก็ได้ครับ ผมสิเอากบใช้ใหม่ก่อนก็ได้ ตัวนี้ผมเอามีดถากเอา ถากออกก่อน ถากออกก่อน ถากมันเหลือหน่อยๆลง แล้วก็เอาหินเจียครับ หินเจียนี่ เป็น กระดาษทรายขัดครับ ขัดไม้โดยตรง แล้วเรามาขัดเลยครับ ตัวนี้ก็ถาก ด้วยมีดก่อน ให้มันเหลือหน่อยๆลงครับ มันก็เอาลูกหมูนี่ เจียเจียเหลาเหลาให้มันน้อยๆลงครับ จะเป็นด้ามบักจกได้ ใส่กบใสก่อนก็ได้ครับ ใส่กบใสใสใสให้มันอันนี้ น้อยๆแล้วก็ค่อยเจียครับ ใส่ก็ เจียแบบ เอาลูกหมู เปิดพัดลมนะครับ พัดลมครับ พัดลมกันฝุ่นครับ เจียไปซี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นได้ อยากเป็นบักๆ ครับนี่ ลูกหมูขัดไปมันก็เหลื่อมครับ เรียบเลยล่ะครับ นี่ ขัดแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ